คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่
ขายดี แต่ไม่มีกำไร กดเครื่องคิดเลขทีไร โอ๊ย ไม่ไหว ปวดหัว
จัดการไม่ดี ทำบัญชีปวดหัว
นี่เอาของตรงนี้เอาออกหมดเลยนะแล้วก็เอาข้างบนเนี่ยเอาไปไว้ข้างล่างแล้วเอาข้างล่างไปไว้ข้างหลังแล้วเอาข้างหลังไปไว้ข้างนอกส่วนข้างนอกไม่ต้องทิ้งเก็บไว้
ยืนสั่งตั้งนาน คนทำตามไม่เข้าใจ
เออ อันนี้ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ทำเองอะน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยพี่สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอด เหนื่อย
เดี๋ยวเข็นแบบนี้มันช้าเนี่ยเดี๋ยวต้องยกเลยพี่ยกให้ดูนี่โอ้โหสุดยอดสบายแล้วกูลูกพี่ทำหมดมันเหนื่อยอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ย มีลูกน้องมากมายแต่สุดท้ายเหนื่อยเท่าเดิม ถ้าคุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ เชิญพบกับ KTY ฟรีเวอร์ งานอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของคู่ค้าที่จะทำให้ทุกๆท่านเติบโตไปพร้อมกับเรา KTY ฟรีเวอร์ กับการพลิกธุรกิจพิชิตยอดขาย
ได้นำความรู้ที่ไปอบรมมาสร้างโครงสร้างของธุรกิจที่ร้าน เรารู้จักจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสความเสี่ยงของร้านแล้ว เราสามารถนำมาปรับปรุงหรือพัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้ดีขึ้น ได้รู้ว่าจุดแข็งของร้านคือทำเลที่ดีครับ มีที่จอดรถอย่างกว้างขวางและปลอดภัยครับ ช่างที่ชำนาญการพร้อมบริการลูกค้าครับ ป้ายหน้าร้านมาตรฐานและผลิตภัณฑ์ของสินค้าอย่างเด่นชัดครับ สื่อออนไลน์เป็น Facebook หรือ TikTok ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านได้ครับ ที่ขาดไม่ได้คือความอดทนและการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ การมีเป้าหมายที่ใหญ่และชัดเจน เปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ KTY มอบให้ครับ
หลังจากที่เราได้อบรมเกี่ยวกับ Business Model ครับทำให้เราได้สนใจการตลาดมากขึ้นครับรู้ถึงความต้องการของตลาดว่าลูกค้าแต่ละประเภทมีความต้องการอย่างไรบ้างทำให้เราได้มาจัดโปรโมชั่นที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละประเภทครับที่จัดอบรมนี้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ดีครับได้เพิ่มความรู้ให้กับร้านค้าพบปะร้านค้าด้วยกันมีความปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของแต่ละร้านค้านำมาปรับปรุงร้านของเราให้ดีขึ้น
จากบ้านอ่างศิลาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ใช้เป็นสปอตโฆษณา เป็นแผนการตลาดเข้าหาลูกค้าเลยค่ะแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่มาเราก็ต้องไป เปลี่ยนยางสี่เส้นลุ้นรางวัล รับคูปองชิงโชค ตอนนี้ลูกค้าก็คือรู้แล้วไม่อยู่บ้านหรอกยังไงก็อยู่ทุ่งนา
ได้กลับมามองทางร้านว่าต้องมีการปรับปรุงอะไรบ้าง มีการจัดอบรมพนักงานเกี่ยวกับการบริการลูกค้าให้ความสำคัญด้านการบริการลูกค้าให้รวดเร็วทันใจ
แต่ก่อนยอดขายเราแค่เดือนละ 40 เส้น แต่ที่เราไปอบรมมา แล้วเราได้รู้จักช่องทางใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาร้าน ตอนนี้ก็ยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ จากแต่ก่อนน้อยๆ ตอนนี้ก็ขึ้นเยอะมากครับผม ขอบคุณ KTY ที่มอบโอกาสความสุขความสนุกสนาน ความอบอุ่น และความรู้เพื่อให้มาพัฒนาต่อยอดการทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองครับ
มีการแนะนำในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการภายในร้านหรือกระบวนการต่างๆทำให้ร้านสมจิตการยางมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนร้านสมจิตการยางด้วยดีตลอดมาครับ
สำหรับร้านค้าที่ยังไม่เข้ามาร่วมอบรมนะคะ ถ้ามาร่วมแล้วคุณจะคิดถึงเพื่อนจะคิดถึง KTY ค่ะ ถ้ามาแล้วจะสนุก ถ้าไม่มาแล้วจะเสียใจนะคะ